สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองที่สามารถยืนเหนือ 1,820 ขึ้นมาได้เนี่ยยังจะขึ้นต่อได้ไหม แล้วถ้าขึ้นต่อเนี่ยมีแนวต้านไหนที่มีนัยสำคัญ แล้วถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ยแนวรับไหนถ้าหลุดแล้วมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนด์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเมื่อวานเนี่ยสมาคมมีการปรับราคาน้ำมัน3ครั้งนะครับ ประกาศขายออก 28,550 นะครับ แล้วก็ใช้ราคาปิดตอน บ่ายโมง55 เมื่อวาน 2 โมงกว่า ก็ทำคลิปก็ยังไม่เห็น บ่ายโมง55นี่ประกาศเลยนะ รับซื้อคืน 28,450 นะครับสำหรับทองคำแท่งคือเปิดราคาไหนปิดราคานั้นพูดง่ายๆ ทองรูปพรรณนะครับ ขายออก 29,050 บาทนะครับ รับซื้อคืน 27,939 บาทนะครับ Gold Spot เนี่ยเคลื่อนที่เปิดมาที่ 1,810 แต่ว่าใช้ราคาปิดตอนบ่ายโมง55เนี่ย เขาใช้ราคานี้เป็นราคาปิดนะครับ อยู่ที่ 1,801 แต่ว่าค่าเงินบาทตอนเช้าอยู่ที่ 33.30 คือบาทแข็งนะครับ พอ spot gold เขาปรับตัวลงเนี่ยบาทอ่อนขึ้นมา 33.50 ตรงนี้ นะครับ ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่มีการขยับเคลื่อนไหว แท่งอ่ะเล่นยากอยู่แล้วถ้าเจอบาทแปลกๆเนี่ยนะครับ คราวนี้มาดู สำหรับใครที่ตามในเรื่องของกองทุนกองทุนก็คือไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลย ในภาพนี้จะเป็น XAU หรือ Spot Gold ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ในชุดนี้เราจะมีวิธีการคิดอยู่ แบบคิดแบบวัดใจเลยพี่ เพราะเราเคยคุยกันแล้วว่าอะไรที่ลงท้ายด้วย 20 เนี่ย 1,720 1,820 1,920 พวกเนี้ย เล่นยาก ยากมากนะครับ คืออาการเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นเบรกจุดต่อไปให้ได้ เวลาเขาไม่ผ่านมันจะลงแรงมากเลย ส่วนใหญ่อาการพฤติกรรมมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือถ้าเบรกมันก็จะไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างดูนะ โซนนี้โซนประมาณ 1,829 30 เนี่ย ขึ้นมาประมาณ 33 นะเป็นความสูงเดิม ถ้าใครเปิดกราฟแล้วไล่ time frame ย้อนหลังก็จะเห็นเขาขึ้นมาชนตรงเนี้ย เป็นร่วมปีครับพี่ แล้วก็ไม่ผ่าน แต่พอผ่านพี่ดูดิแท่งเดียวเลยนะ จากประมาณเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย จากตรงนี้เลยเนี่ย 24 เนี่ยเหมือนกันเลยตอนเนี้ย spot gold ตอนนี้อยู่ 1,824 เหรียญนะครับ ขึ้นจากเนี่ยไปยังไม้เดียว 1,860 กว่าเลย แล้วก็พักลงมา 20 กว่าเหรียญ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปใหม่ เป็นแบบนี้ นี่คือพฤติกรรมเดิมนะครับ ซึ่งยังไม่เคยเบรก แต่พอเบรกแล้วอาการจะเป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ความสูงจากชุดนี้หน้าตาแบบนี้ แล้วเราจะวัดยังไงดีอะน้องก๊อฟนี่ก็ ลากข้างบน 100 นะครับพี่ ชุดนี้ทั้งชุดนะ ลากขึ้นมา ฟึบ ชนบริเวณ 61.8% บริเวณ 1,829 ซึ่งถือเป็นแนวต้านที่มีนัยสำคัญถูกไหมครับ ชุดเนี้ยแล้วเขาไม่ผ่านเขาชนมา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วเนี่ย ชนพัก test 1,800 เด้ง ชน ทิ้ง หลุด 1,800 หล่นลงมารับถัดไปเลย 8182 เลยจำได้ใช่ไหมครับ เนี่ย test พอดีเลยครับ แล้วพอไม่หลุดปุ๊บก็เริ่มสะสมพลังใหม่ ค่อยๆไต่ขึ้นแบบขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพัก ขึ้นแบบนี้คือขึ้นจริงไงพี่ แต่ตอนนี้จุดที่มีนัยสำคัญเลยคือ ต้านเนี้ย 1,829 ผ่านไหม ในตอนเนี้ย เพราะว่าดูนะเทรนนะ จุดต่ำยกสูงขึ้นเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ โอ้อย่างนี้strong trend แน่นอนแบบเนี้ย พอขึ้นมาไม่ผ่านต้านปุ๊บพี่ดูก็ทิ้งนะ คืออะไรที่ว่ามันชัวร์ชัวร์ชัวร์เนี่ยบางเวลามันไม่ชัวร์เนี่ย มันทิ้งเอาเสียเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะวัดเลยคือ ถ้าคนที่มองขึ้นอยากซื้ออยู่แล้วเนี่ยก็ต้องดูว่า ถ้าหากว่าเขาพักเมื่อวานบริเวณ 1,814 15 เนี่ยที่ไม่หลุดเนี่ยตรงเนี้ยได้ซื้อไหม ถ้าไม่ได้ซื้อการที่จะเบรก 1,829 เนี่ยจะมาไล่ซื้อแถวนี้ไหม อันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องตัดสินใจนะครับ แต่ถ้าถามว่าแถวเนี้ยขึ้นได้ไหม ก็ว่าก็คุยเรื่องนี้เนี่ยวันจันทร์แล้วนะ คือถ้าหากว่าเขาขึ้นได้เนี่ย สำหรับ spot gold เนี่ยก็มองเป้า 1,850 เลย ถ้าเบรกถ้ายืนได้นะ ก็มองเป้านี้เลย ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ก๊อฟจะเรียนพี่ๆเลยก็คือจะเป็นจุดที่มันสำคัญสำคัญมากกว่า คือ ถ้าเกิดเขาสามารถเบรก1,829 ขึ้นมาได้ก็ 1,850 ก็คิดว่าไม่น่าจะที่จะไม่เจอ น่าจะเจอมากกว่านะครับ แล้วถ้าเกิดผ่านไม่ได้เหรอน้องก๊อฟ ก็ต้องดูที่ 1,800 พี่ดูนะ 1,800 นะ ชุดเนี้ยเขามีการพักเด้ง พักเด้ง เห็นไหมครับ แถวเนี้ย ดูนะ ฉะนั้นถ้าเกิดหลุด 1,800 โอกาสที่เขาจะลงมา test ด้านล่าง เพราะว่าถ้าหลุด 1,800 ก็หลุดเส้น 200 วันมันมีโอกาส และ indicator เนี่ยค่อนข้างอยู่ในโซนสูง ถามว่าขึ้นต่อได้ไหม เราคุยเรื่องนี้กันมาตลอดว่า ถ้าเกิดเขาเป็น uptrend เขาก็จะเคลื่อนที่อยู่โซนบนนี้แหละครับพี่ แต่เวลาที่เขาอยู่ข้างบนบนบนแบบเนี้ย เวลาที่เขาลงเนี่ย มันจะแรงแล้วมันจะเร็วมากเลย ฉะนั้นมันจะเหมาะกับคนที่มีสถานะอยู่แล้ว หรือมีของในมือแล้วขึ้นมาเนี่ย จะปล่อยของขายไหมเท่านั้น ก็จบแล้วสำหรับเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเบรกไม่เบรก สัปดาห์นี้วันศุกร์นี้ก็น่าจะรู้แล้วครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเช้านี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามผ่านห้องนักลงทุน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผ่านทาง YouTube นะครับ ถ้าใครดูก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาด ข้อมูลข่าวสารดีๆ แบบนี้สำหรับ พี่ๆที่ลงทุนนะครับ คนที่ติดตามผ่านทาง Facebook ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่าน โชคดีในการลงทุนตัดสินใจให้ดีและรับความเสี่ยงนี้ให้ได้ด้วย ขอบคุณครับ